ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะฮะ วันนี้ผมมีมีด มานำเสนอนะครับ เป็นมีด spyderco cat นะครับ ตัวนี้วัสดุที่ทำทำมาจาก เหล็ก Stainless Steel Number สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับ ความคมก็ระดับเทพ คมมาก แต่ราคาประหยัดนะครับ ซื้อมารู้สึกจะเป็นร้าน Overzone overzone dot net ซื้อทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยฮะ ราคา พันเจ็ดร้อย บาท แต่ว่าคุ้มครับ มีดใบนี้คุ้มมาก แล้วเรามาดูใบมีดกันนะครับ ว่ารูปทรงเป็นยังไง เนี่ยครับ รูปทรง Spyderco Cat เรามาทดสอบความคมกันดูว่าจะคมขนาดไหนนะฮะ เนี่ยครับกระดาษ เนี่ยครับ โอ้โห คมมาก การใช้มีดชนิดนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะ เพราะว่าความคมนี่เขา คมจริงๆ ถ้าเกิดใช้ไม่ระวังนี่โอกาสโดนบาด สูงมาก ดีไม่ดีมีสิทธิ์นิ้วกุดนะฮะ ครับ ตัวนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือชอบมีด ในลักษณะนี้ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ก็ search เข้าไปที่ Google หาดูว่า search เข้าไปที่มีดพับ Spyderco นะครับ มีขายกันเยอะแยะครับ ก็ราคารุ่นนี้ไม่แพงคุ้ม รับประกัน ชัวร์ครับ